นี่ ศรีธนนชัย โรงเรียน
แต่บุญบันคำให้
พัด
ว่าไงครับ
อ่าเป็นไงเมีย
ดีครับดี
ฮะ
ดีครับ
ดี ศรีธนนชัย บาทเมียเก่า เมียแปดมีแล้วเอาเมียเก่า ได้ร้ายนะเมื่อวานนี่ นะ
ยังครับ
เพชรเต็มแก้ว
หึ
ได้ร้ายนะเพชรเต็มแก้ว นะ
สี่ร้อยสี่สิบว่า
ว่า นี่ยังไงฟันธงส่งไฟส่งมาทางใดมัน
ดีครับ
สำหรับคู่ที่สองนะครับจะเป็นกฐินหลวงคู่กับ
คู่กันกับบั้งสี่ร้อย
ทอธนสิทธิ์นะครับ
ดูกันกำลังสี่ร้อยมีท่อธนสิทธิ์
คู่ที่สาม
ว่า สัมผัส
ปอภาวินทัว ปักภาวินทัวนะครับ กับเทพพุทธอง คู่ที่สี่มาวินเบิกฟ้าคู่กับหำแหล่
หน้าผายอยู่ตัว
เตรียมนะครับ
บักลา
คือใครนะเด้อ
สี่แยกหัวควาย
ต่อใดนะครับ
ใครได้ใครได้ ใครได้
รับเด็กนะครับ
อืม
กฐินหลวง
กฐินหลวงบ่ผ่านบ่ล่าสุด
ร้อยสี่สิบหมื่นวันรับนะครับ
เจ้า
หน้าพายเท่าไรเท่าไร
เจ้า
เจ้า
วันนี้รับสมัครเก่านะครับ
อืมวันไรเราหัน
ติดต่อได้เลย
บ่เหลือ
ไล่แล้วเนาะปอนแหลม
อ๋อ แสดงบ่
ถือต่อพร้อม
ว่า
ว่าไรยังไง
เจ้าบ่
เออ
ไปมาบ่ทันเนาะ
โอ้ยปูล่ำดากไปทางอะไร